สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็อยู่กับ Chanel บูมซอวันเมกครับ มื้อนี้ก็ว่า เปิดคลิปแต่เช้าเลยนะครับผม ก็ มื้อนี้มีโครงการว่าสิไปลงไปหาน้ำหวาน หาน้ำหวานอยู่ข้างใต้นะครับผมอยู่ข้างใต้บ้านนี่นะครับ มันสิมีสายธงสายหยังอยู่มื้อนี้ก็ ตื่นแต่เช้าเลย น้ำหวานในที่นี้ก็คือฮังมิมนะครับผมฮังมิม เฮาก็สิไปหากัน อันนี้ก็มากับพ่อนะครับผมอยู่ที่นี่ มากับพ่อ สองคนพ่อลูก ก็สิลง จักหน่อยครับก็สิลงไปเตรียมของเตรียมหยังก่อน แต่ว่า ถามว่าผมเคยเอาบ่มิมก็ เคยเอาอยู่ครับ แต่บ่เก่งปานใด ถามว่าเอาแบบเซียนแบบนั้นบ่ปานใดครับ แต่ก็พอได้เคยเอาอยู่ครับ ก็สิให้พ่อเบิ่งนำหั้นล่ะ <laughs> บ่รู้ว่าสิถูกตอดบ่ ผมว่าสิออกไปทางถูกตอดพู้นมาหลาย เพราะว่าเราก็ ก่อนนี้มีบ่ ก่อนนี้บ่มีครับ เดี๋ยวตัดไปเบิ่ง ตอนที่แบบได้เลยนะครับ <sighs> ย่างมา ไกลเติบครับ บ่ทันได้เห็นจักครั้งอยู่ นี่ก็มีเสียงรถไถอยู่ทางนั้นครับ มื้อนี้บ่ค่อยหมานปานใดครับ แต่ก็สิลองขึ้นไปหา ไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าหาทันได้เบิดดอก แต่ว่าย่างมาไกลแล้ว บ่ทันเห็นจักครั้งอยู่ ก็สิพยายามครับ พยายามหา <laughs> ไปครับ ครับผม หลังจากที่ย่างมาโดนนะครับผม อันนี้เราก็ ผมส่งเห็นแม่มันบินอยู่แถวนี้นะครับผม คาดว่า อาจสิพ้อจักรังครับ ผมมึง บ่มีครับผม บินมาไหนบางหนึ่ง เอ้า นี่เด้ครับ โอ้ย พอดีเห็นเลยครับผม หลังจากที่ย่างมาโดนครับผม ห้างแรก โอ้ นี่ครับ ให้เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับ นี่โอ้เดี๋ยวบ่แห้งมาเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวมันตื่น ก็ทำซัมฟาร์เมอร์ครับ ห้างซัมฟาร์เมอร์ พอดีเลยครับ ครับผมอันนี้ก็ เป็นอุปกรณ์ที่สิ ใส่เอามิมนะครับผม แล้วเราต้องเคลียร์พื้นที่ครับผม เพื่อ ที่เอาลงมา มันจังหั่งบ่หั่งครับ
แม่เริ่มแล้วละเริ่ม
นะครับแม่เขาก็จะเริ่มแตกข้างครับผมนี่ครับ
ควรขึ้นไป ห้างใหม่อยู่
ข้าง ใหม่
หัวน้ำบ่ใหญ่ เออ นะไป มือซ้ายมือขวาจับทับตัว
ใจครับ
หญ้าแห้ง เฮ็ดยากจักหน่อย หวานหัวใหญ่ปะ
เดี๋ยวไปครับน้ำหวานครับ พอได้ครับ
จำจำจำ ไปตรง
อันนี้ก็เพิ่ง เขาเพิ่งมาเฮ็ดนะครับผมเพราะว่าพันในห้างใหญ่บัดนี้ น้ำหวานนี่ก็หัวใหญ่อยู่ครับถือว่าหัวใหญ่ แต่ว่าห้างสำนีแต่เก่าน้ำหวานหน่อยๆนะครับ ไปครับถือว่า เป็นการ เริ่มต้นที่ดี แต่ว่าต้องเห็นแม่นอยู่นะครับ ผมว่ามันอาจจะอยู่ใกล้ๆนี่ มึงนี่ก่อบงก่อนนั่นกัน นี่ครับ มี นี่ครับ อุ้ย ฮังนี้ใหญ่เติบครับผม ฮังที่สองของวันครับ ครับ เดี๋ยวมันสิตื่นนะครับผม เดี๋ยวผมไปแต่งไฟก่อน
เอาละ
ครับผม ฮังนี่มันกะฮังใหญ่นะครับผม ผมกะใส่ใบไผ่ใบเดียวบ่ได้ละ ผมกะสิเฮ็ดให้ควันมันหลายกว่าเก่า ก็โดยการใส่หญ้าที่แบบเปียกอยู่นะครับ สดๆอยู่ แล้วก็มาผสมกับไม้ที่แห้งนะครับผม มันสิเฮ็ดให้ควันออกเยอะนะครับผม นี่ครับ ประมาณนี้ มันสิเฮ็ดให้ควันของเราออกหลายกว่าเก่า ครับ เป็นลักษณะนี้ เป็นคือยัง พอแล้วนะครับผม แต่วิธีการเอานะครับผม ตัดไว้เลยครับ
เดี๋ยว บ่เห็นคน
นี่ครับผม ฮังใหญ่เติบอยู่ครับ หัวน้ำหวานพอได้ครับ ใส่ตาครับผมบัดนี้ อันนี้ก็เป็นฮังที่สามนะครับผม อันนี้ก็จะให้สลับกันนะครับผม ให้พ่อผมเอา
ได้แล้ว บ่ได้
เขาเถิงอยู่ เขาเถิงอยู่
เดี๋ยวจะขึ้นไปได้บ่
บ่แม่นลมควัน ฮังก็พอได้ครับ น้อยกว่าฮังกว่านี้ ให้ฮังหนึ่งนี่หน่อยหนึ่ง
ใส่ ควันเข้าตาแล้ว ควันเบิดแล้วควัน
ยื้อเอาซะ
ได้สี
ก้อนนี่ขึ้นยากนะครับผม อยู่สูงแฮง
หวาน
น้อยกว่าฮังมื้อนึงครับ แต่ว่าหัวน้ำหวานหลายกว่า งามกว่ากันครับ หลายเท่าเลย
โอ้ย ไม่เสียมันเป็น
ถือว่างามครับฮังนี่ งามเลย นี่ครับ โชว์กล้องดูครับ
ว้าว
ยิ้มกล้องนะ
แจ่ม
แจ่ม นี่ครับ มาตรฐาน ฮังนี่ สุดยอดเลย งามครับ ฮังนี่งาม
ไป
ครับผม อันนี้ก็เป็นฮังที่สี่ครับผม อู้ อันนี้อยู่สูงแฮงครับผม ซูมให้เบิ่ง เห็นไหมครับ โอ้ บ่เห็นนะ เพราะว่ามันอยู่สูงแฮง ไม่รู้ว่าผมสิเอาได้หรือเปล่านะครับผม เพราะว่าคันสูงหลายผมก็เอายากนะครับผม ไปเบิ่งกัน ครับผม เฮาก็ว่าพ้ออีกฮังหนึ่งครับ แต่ว่าเป็นฮังน้อย ก็สิเอาคือเก่าครับ เพราะว่าต้องการน้ำหวาน ฮังน้อยๆหนึ่งครับ ส่ำฮังแรกครับ น้อยกว่าฮังแรก ก็สิเอาคือเก่า เดี๋ยว คือมันบ่เห็นหรอกครับ เพราะว่ามันอยู่ข้างใน เดี๋ยวผมสิเอาลงมานะครับเด้อ โอ้ย โอ้ย เป็นแนวโหลๆ หา นี่ครับ ฮังนี้บ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ น้อยกว่าฮังแรกหลายเท่าเลย แต่มันเฮ็ดให้ผมโคตรเมื่อย
ครับ ก็นี่ก็คือฮังมิ้มที่เฮาได้มาทั้งหมดนะครับผม ได้มาทั้งหมดสี่ฮังนะครับ ก็สิเอาไปขาย ก็สิน่าสิได้เงินจัก 300-400 อยู่ครับ ก็พอมีเงินเก็บครับ
ครับ สำหรับ EP นี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ มื้อนี้ก็เบ็ดเสร็จก็ได้ทั้งหมดสี่ฮังครับ มื้อนี้ได้สี่ฮัง ที่จริงเห็นไว้ห้าฮัง ฮังที่สี่สูงโพด ฮังที่สี่ก็ยอมแพ้ครับ เอาบ่ได้ ก็เพราะผมก็เอาบ่ได้คือกัน อันตราย ก็เลยบ่เอาซะ แล้วก็ให้เพิ่นเอาซะครับผม ผู้ใดมีความสามารถก็ไปเอาโลดนะครับผม เพราะว่ามันอันตรายเฮานำ มันเทิงมันอยู่สูงนะครับ ฮังใหญ่เติบครับ ฮังนั้น ก็อันตรายเฮา ผมก็บ่อยากเสี่ยงขึ้นไปเนาะ ก็ย้านลงมาเจ็บโตกัน ถ่ายคลิปนี้ เจ็บโตไปเป็นเดือนก็บ่แม่นนะครับผม <laughs> ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดผมก็ขอโทษนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็เมื่อยแล้วครับ ก็สิกลับบ้านแล้วบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับ ถามว่าผมเคยเอาบ่ มิ้มก็เคยเอาอยู่ครับ แต่บ่เก่งปานใด ถามว่าเอาแบบเซียนแบบนั้นบ่ บ่ปานใดครับ แต่ว่าก็พอได้ เคยเอาอยู่ครับ ก็สิให้พ่อเบิ่งนำหั้นล่ะ <laughs> บ่รู้ว่าสิถืกตอดบ่ ผมว่าสิออกไปทางถืกตอดประมาณไร